สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับช่อง White Bear CH นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม PES 2021 นะครับผมวันนี้ก็กลับมากับการเปิดแพ็คครั้งยิ่งใหญ่นะครับผมก็เป็น Iconic Moment LIVERPOOL ที่มานะครับผม ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเปิดแบบ เพียวๆเลย 1,000 ทองนะครับนี่ครับก็จะมีเป็น Featured Player ด้วยนะครับผมแล้วก็จะเป็น Iconic Moment LIVERPOOL แล้วก็จะเป็น นางาตะนะครับผม ประมาณนี้ครับผมที่มาให้เปิดนะครับ ผมก็ได้ทองฟรีจากรายวันด้วยนะครับก็จะเอาไปเปิดกันเลยดีกว่า ก็ 1,000 ทองก็เปิดได้สัก10 ครั้งนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะเปิดแบบให้หมดเลยนะครับ นี่เราพาไปดูว่ามีใครบ้างก็จะเป็น นี่ครับ นี่ Featured Player Featured Player ผมขอไม่เปิดนะเพราะว่า มีตัวเพราะว่าไม่มีตัวที่ผมอยากได้เลยก็ขอไม่เปิดแล้วกันนะครับ ก็จะเป็น คิมิส เดอะบอยฟิมิโน โมราต้าป่ะเนี่ยคนนี้ โมราต้า แล้วก็จะเป็นใครอีกก็ไม่รู้นะครับ นี่ใครอ่ะ เวสต์แฮม ไม่รู้นะครับใคร ผู้เล่นประจำสัปดาห์ ครับ เราไม่สุ่มนะเพราะว่าไม่มีตัวที่เราจะต้องการเลย นี่ครับก็เป็นนางาตะ หลังมาไอคอนญี่ปุ่นมาบ่อยมากเลยนะครับอันนี้เป็นบอลทองนะ นี่ LIVERPOOL เขาบอกเลยไหมครับว่าไอคอน LIVERPOOL นี่ผมไม่เคยเปิดเลยนะ ไม่เคยเปิดเลยนะผมไม่เคยเปิดครั้งเดียวนะนี่เป็นครั้งแรกที่ผมจะมาเปิดนะครับก็เป็นตอเรสโอเว่นเจอราร์ด เอาจริงๆ3ตัวนี้ผมได้หมดนะแต่ว่า ตอนแรกผมก็เยอะแล้วเนาะแต่ว่าก็อยากได้เจอราร์ดนะผมกองกลางของเราแต่ว่าถ้าตอเรสหรือโอเว่นมาผมก็ดีใจนะเพราะว่ามันเก่งทุกตัวเลย3ตัวนี้ ก็เดี๋ยวผมจะมาเปิด ใช้สูตรแรกเลยนะเดี๋ยวเราเปิด 1,000 ทองนะครับผมไปเลยครับสูตรแรก ก็ลืมบอกไปผมก็ใช้ทอง matchday เปิดเหมือนกันครับ400 ทองนะครับผมมาเปิดได้เหมือนกันไปครับไปเริ่มจากทองรายวันก่อนนะครับ ที่เราได้มาปุ๊บ100 เหรียญแรก ไม่ได้นะครับผมไปดูในเพจมาเขาก็บอกว่า โหโจต้านะมีแล้วขายไป ผมไปดูในเพจมาแล้วครับผมขั้นต่ำที่เปิดได้กันก็100 ทอง300 ทองแล้วก็500 ทองนะผม ก็ได้กันโหถือว่าดวงดีมากเลยนะถ้าผมบอกแล้วถ้าผมได้แค่ตัวหนึ่ง ผมเลิกเลยนะ ได้แค่ตัวเดียวคือถือว่าผมดีใจแล้วผมเลิกเลย ไม่เอาเลย เห็นเขาบอกว่าโอเว่นจะโหดกว่าทางด้านตอเลสนะผม แต่สำหรับผมโหดทุกตัวครับ3ตัวนี้ได้หมดครับใครจะมาก็ได้หมด อุ้ยไม่มีวี่แววออกเลยเหรอเนี่ย เอาลองแบบไม่ทำเลยดิเพียวๆไป ค้าง5วิ ไป ไม่ออก โอ้ยฟาบินโย ไม่ได้ไม่ได้ฟาบินโยไม่ได้400ทองของเราไปแล้วนะครับผม ยังไม่มีวี่แววเลยนะ เดี๋ยวผมจะลองใช้สูตรที่ผมเปิดได้วีเอล่ารหัสสำรองนะผม ปึ๊บ ปึ๊บ จะเกลือแล้วไหมเอ่ย เกลือผมก็ไม่ซีเรียสนะผมเพราะว่าเตรียมกะมาเปิดโดยเฉพาะเลยเพราะว่าอยากได้ครับ เฮ้ย ไม่มาเลยเหรอเนี่ย เตียโก้ออกนะผมบอลดำ ไม่มาว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวผมต้องลองรีเกมนะผมผมขออนุญาตรีเกมแป๊บนึงครับผม ผมไปรีเกมมาที่เรียบร้อยแล้วผม เราก็จะมาเปิดกันต่อกันเลยดีกว่า เราไปลองเปิด ไอ้นี่ดีกว่าครับบล็อก แพ็คบล็อกนะครับ หลอมๆมาก่อนทีนึง เฮ้ยโหลดช้าจังวะ เอาเฮ้ยไม่มีแล้วนี่หว่า เราเปิดญี่ปุ่นเล่นก็ได้ เปิดอะไรเล่นมาก่อนครับ ขาย เปิดเล่นๆเห็นนะครับ แล้วอีก500เราไปจัดต่อ เฮ้ยเลย อ๋อหนักแล้วทีนี้ เปิดลองเปิดสเกลเล่นดูอ่ะ เฮ้ย3 วันได้แล้ว อ่ะไปลองต่อครับ ไปเลย มาไม่มา มาไม่มา ไม่มีวี่แววเลยว่ะทุกคน ฮะ ใครเลยเนี่ย เฮ้ย ไม่ออกเลยเหรอ ถามจริง เจอหลาดเนี่ย อยากได้เจอหลาด ไม่ออกเลยเนี่ย ไม่ออก เฮ้ย ออกโคตรยากเลยว่ะทุกคน เหมือนผมจะเกินนะแต่ว่า เฮ้ย ได้ยากแท้ เยอรมันออกเยอรมัน อะไรเนี่ย เอ้ย ไม่ได้เลยเหรอ ไปครับ รอบสุดท้ายแล้วผมจะไม่สุ่มแล้วครับ ไป ชมพูหรืออะไร ไม่ชมพูนะผม โอเคเราไม่ได้ พักครับผม โอ้โห พันทองเรา ได้มาฟรีนะผม ไม่ซีเรียสมาก โอเคครับ คลิปนี้ก็เปิดขำๆสนุกๆผมไม่ได้ก็ ไม่ต้องซีเรียสแต่ก็แอบเสียใจเล็กน้อยที่ว่าพันทองไม่ได้เลยครับ ก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะผมส่วนใครเปิดได้ก็ขอให้โชคดีครับผม ทั้งหมดกันไปเท่าไหร่ก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้ผมก็ เจอกันคลิปหน้าผมไปแล้วครับ